สวัสดีค่ะ และแล้วความห่วงใยของพระเอกก็ทำให้นางเอกใจละลายอีกครั้ง ที่เขาไม่ทำให้เธอรู้สึกอายกับเรื่องที่เกิดขึ้น หลังกินข้าวเสร็จพี่อ้วนก็ชวนนางเอกไปคีบตุ๊กตาในตู้ฆ่าเวลาระหว่างรอพี่ชายไปเอารถนางเอกที่ว่าไม่อยากได้พอเห็นความน่ารักของตุ๊กตาในตู้ก็เปลี่ยนใจ แต่เพราะความที่เล่นไม่เป็นพระเอกถึงได้เสนอตัวเข้ามาช่วยคีบเจ้าหมีน้อยให้ เป็นการปลอบใจที่นางเอกเสียน้ำตาไปในวันนี้ โดยที่พระเอกไม่ได้รู้ตัวเลยว่า สิ่งที่เขาทำมันยิ่งตอกย้ำให้นางเอกชอบเขามากขึ้นไปอีกวันนี้นางเอกที่กำลังอารมณ์เสียเพราะถูกเพื่อนลากมางานวันเกิดของคนที่แอบชอบเธออยู่ ก็ต้องเปลี่ยนอารมณ์ทันที ที่เข้ามาเจอพระเอกที่ทำงานพิเศษอยู่ในร้านขนมที่นัดเอาไว้นั่น และเพราะความที่ไม่อยากจะเชื่อว่าจะได้เจอกันนางเอกก็เลยเผลอตัวมองพระเอกเก็บเกี่ยวอย่างมีความสุข จากที่คิดว่าเขาคงไม่รู้ก็ต้องแอบเขินที่โดนพระเอกแกล้งเรียกร้องค่าเสียหายตอนไปสั่งขนม เป็นค่าสึกหรอที่นางเอกเอาแต่แอบมองเขาแต่สุดท้ายนอกจากพระเอกจะไม่ได้เงินสักบาท เขายังเลี้ยงขนมนางเอกกับเพื่อน ในฐานะพี่ชายคนหนึ่งที่ไม่ได้จนจนเลี้ยงน้องไม่ได้นางเอกที่กำลังใจฟูกับความเอาใจใส่ที่พระเอกเปลี่ยนจากขนมเย็นมาเป็นร้อนให้แบบไม่ต้องบอก พอมาได้ยินพระเอกเบิกเงินล่วงหน้ากับหัวหน้าที่แปลว่าเขาคงเดือดร้อนเรื่องเงินอยู่นางเอกก็เริ่มรู้สึกไม่ดี แต่ยังไม่ทันได้จ่ายเงินค่าขนมคืนอย่างที่คิด หนุ่มที่แอบชอบนางเอกคนนั้นก็เข้ามาพาเธอกับเพื่อนไปฉลองที่อื่นนายก็เลยตัดสินใจแวบกลับเข้ามาหาพระเอกอีกครั้งย้ำเรื่องค่าขนม และพอรู้ว่าเขาคงไม่เอาคืน เธอถึงได้แอบเอาเงินวางไว้ แล้วมันก็ทำให้พระเอกที่เห็นทั้งอึ้งและซึ้งใจ ที่เด็กน้อยคนหนึ่งใจดีกับเขาแบบนี้ทางนางเอกที่รอจะร้องเพลงฉลองวันเกิดให้หนุ่มเจิ้งเสร็จก็ขอกลับบ้าน หนุ่มเจิ้งก็เลยต้องรีบวิ่งตามออกมาเพราะอยากจะสารภาพความในใจกับนางเอกสักทีแต่ความที่นางเอกไม่เปิดโอกาสให้ หนุ่มเจิ้งก็เลยทำได้แค่งอแงร้องไห้โวยวายใส่นางเอกเหมือนทุกครั้งที่ทะเลาะกัน ก่อนจะรีบหนีหน้าทันทีที่พระเอกเดินหน้าเข้มเข้ามา พระเอกไล่ยาวเตือนนางเอกที่ยังอยู่ในวัยว้าวุ่น ให้ตั้งใจเรียนก่อนจะมีความรัก แต่เมื่อมีคนมาชื่นชอบ เราก็ควรขอบคุณ ก่อนจะปฏิเสธแบบไม่ทำร้ายจิตใจกัน เหมือนอย่างที่นางเอกทำกับหนุ่มเจิ้งจนร้องไห้ขี้มูกโป่งไปแบบนั้นพระเอกสอนเสร็จก็เอาเงินคืนนางเอกขอบคุณที่เธอดีกับเขา แค่นี้ก็ซึ้งใจสำหรับพี่ชายคนหนึ่งแล้ว และพอนางเอกอกหักหนุ่มเจิ้งเพื่อนของนางเอกก็เลยโกรธไม่คุยไม่สนใจเธอตั้งแต่วันนั้นมา จนมาถึงวันแข่งกีฬาสีนางเอกที่โดนจับแข่งกระโดดสูงทางที่ไม่เต็มใจก็ต้องเซ็งหนักเข้าไปอีก ที่เห็นพี่ชายมารับจ็อบเป็นเจ้าหน้าที่ในงาน พร้อมกับความปากเสียบูลลี่ความเตี้ยของเธอไม่เลิกอย่างดีที่มีพระเอกมาด้วยนางเอกถึงได้อุ่นใจมีกำลังใจขึ้นมาอีกนิดแต่นางเอกลงแข่งไปไม่ทันไรก็เรียกเสียงกรี๊ดจากคนรอบสนาม เพราะความที่ตกลงมาแบบหมดท่าจนพี่ชายต้องพาขี่หลังไปห้องพยาบาล ครูเจ้าเก่าที่อยู่ตรงนั้น พอเห็นพระเอกก็ทัก เพราะจำได้ว่าเป็นพี่ที่นางเอกเคยพามาหานางเอกจึงต้องรีบปิดปากพี่ชายโยนให้เขาเป็นพ่อของเธอไปหนึ่งวัน ก่อนที่ความลับในอดีตจะถูกเปิดเผยพระเอกที่เห็นนางเอกกับพี่ทะเลาะกันไม่หยุดก็อาสาแบกนางเอกไปทำแผลให้ และความเป็นห่วงเป็นใยของพระเอกก็ทำให้นางเอกแทบจะร้องไห้น้อยใจพี่ชายที่เอาแต่ด่าไม่รักเธอเลยสักนิดเพราะงั้นพอพี่ชายจะพานางเอกไปหาหมอถ้าไม่ได้พระเอกที่เป็นกาวใจเกลี้ยกล่อมไว้ก่อนนางเอกก็คงไม่ยอมไปโรงพยาบาลกับเขาแต่ก่อนจะไปโรงพยาบาลจากที่นางเอกน้อยใจพี่ก็ต้องมาเศร้าเพราะเห็นพระเอกเข้าไปดูแลนักกีฬาคนอื่นอย่างใกล้ชิดที่ทำให้นางเอกรู้ว่าเขาไม่ได้ดีกับเธอคนเดียวกับใครเขาก็ดีด้วยทั้งนั้นวันนี้หลังเลิกเรียนอยู่ๆเพื่อนสนิทของนางเอกที่ไม่คุยด้วยหลายวันก็เข้ามาชวนนางเอกไปซื้อของแต่พอไปถึงนางเอกก็เริ่มรู้สึกแปลกๆเพราะมันเป็นซอยที่ทุกคนรู้ว่าเป็นเขตอันตรายแต่ความที่ไม่อยากทิ้งเพื่อนเธอก็เลยต้องตามไปแล้วก็พบว่าตัวเองถูกเพื่อนหลอกให้มาเจอพวกไถเงินที่สั่งให้นางเอกกับเพื่อนเอาเงินมาให้อีกนางเอกเจอเพื่อนแบบนี้ก็หมดคำจะพูดไม่คุยไม่สนใจเธอแต่มาหลอกใช้นางเอกให้อดีตเพื่อนไปบอกพ่อแม่กับครูซะไม่ต้องสนใจคำขู่ของพวกนั้นและที่สำคัญตอนนี้นางเอกไม่ต้องการคำขอโทษจากเพื่อนแบบนี้อีกทางพระเอกที่มารอรับนางเอกพอติดต่อไม่ได้ก็รีบออกตามหาจนมาเห็นนางเอกที่ดูตกใจเหมือนไปเจออะไรมาก็เข้าไปกอดไว้ก่อนจะพาไปปลอบใจถามเรื่องราวที่เกิดขึ้นที่งานนี้เขาคงไม่ปล่อยเอาไว้พระเอกพานางเอกซ้อนท้ายจักรยานไปส่งที่บ้านตั้งใจผ่านเส้นทางที่เต็มไปด้วยดอกไม้นางเอกจะได้รู้สึกดีขึ้นแต่สำหรับนางเอกแล้วที่เธอมีความสุขไม่ได้เป็นเพราะบรรยากาศที่สวยงามแต่เป็นเพราะเขาที่ปกป้องเธอทุกครั้งคนนี้นายกลับเข้าบ้านรีบมานั่งชื่นชมเงินที่พระเอกให้ชดเชยที่โดนไถไปก่อนจะเขียนความลับที่สรุปกับหัวใจตัวเองได้แล้วว่าเธอชอบพระเอกลงในกระดาษก่อนจะพับเป็นดาวหย่อนใส่ขวดนมที่พระเอกเคยให้ไว้อย่างมีความสุขวันนี้นายเอกที่เตรียมจะกลับบ้านพอเห็นพี่ชายกับพระเอกและเพื่อนในกลุ่มมารออยู่ที่ดูทรงก็รู้ว่าห้ามไม่ได้แน่เธอก็เลยต้องพาแก๊งเด็กมหาลัยไปเจอกับสาวจอมไถพวกนั้นพี่ชายเปิดเกมหน้าเหี้ยมใส่ตามมาด้วยพระเอกที่ต่อให้พวกเธอเอาเงินนางเอกไปแค่ไม่กี่บาทพวกเขาก็ไม่มีทางปล่อยเอาไว้นางเอกที่รออยู่ด้านนอกรอได้ไม่นานก็ยิ้มออกมาได้เมื่อเห็นพี่ชายกับพระเอกกลับมาพร้อมกับกระเป๋าใบโปรดที่โดนแย่งไปใบนั้นความอบอุ่นของพระเอกที่มีให้ก็เหมือนหลอดไฟที่เนตตอนเป็นเด็กยึดมาใส่โคมไฟบนหัวเตียงไม่ได้ให้พออย่างที่พระเอกฝากมาที่ตอนนั้นทำให้เนตรู้สึกว่าถ้าได้พระเอกมาเป็นพี่ชายก็คงจะดีเพราะทุกครั้งที่เธอต้องการความช่วยเหลือเขาก็จะคอยดูแลและเป็นกำลังใจให้เธอเสมอที่หวังว่าสักวันเธอก็จะให้ความอบอุ่นกับคนอื่นแบบนี้ได้เหมือนกันและผลจากการที่หลอกนางเอกเพื่อนคนนั้นก็โดนให้ลาออกเหลือไว้แค่คำขอโทษที่มันก็สายไปซะแล้วส่วนกลุ่มสาวจอมรีดไถก็ถูกตำรวจจับไปปรับทัศนคติที่คงหมดสิทธิ์ออกไปหาเรื่องใครได้อีกแต่จบจากเรื่องนี้เรื่องใหญ่กว่านั้นก็ตามมาเมื่อพ่อแม่ของนางเอกรับไม่ได้กับผลสอบของนางเอกโดยเฉพาะวิชาฟิสิกส์ที่เกือบตกพ่อแม่ก็เลยจัดครูมาสอนพิเศษให้ และพอเนกรู้ว่าพี่ชายตัวดีก็คือครูคนนั้น สงครามระหว่างสองพี่น้องก็เลยเริ่มขึ้น และจบลงที่ทนสอนและทนเรียนด้วยกันต่อไปไม่ได้พ่อกับแม่ถึงต้องหาครูมาให้ใหม่นายเอกที่รู้แบบนั้นเช้านี้ก็เลยวางแผนเตรียมหนีก่อนที่จะคดีพลิกเมื่อครูที่ว่ากลายเป็นพระเอกไปนายเอกที่ตั้งตารอเรียนพอเห็นพระเอกเอาแต่เล่นเกมกับพี่ชายไม่สนใจเธอนายเอกก็เลยต้องเอาตัวเองเข้าไปป่วนเรียกร้องให้สนใจกันบ้างที่มันก็ได้ผลเกินคาดเพราะพระเอกส่งประวัติให้เธออ่านระหว่างรอในเมื่อรู้ชื่อแต่ไม่มีรูปเป็นหลักฐานนายเอกก็เลยต้องแอบถ่ายรูปของพระเอกไว้ที่สุดท้ายถึงจะโดนจับได้นายเอกก็เอาตัวรอดด้วยการยกความซวยไปให้พี่ชายว่าเพราะเพื่อนที่ห้องอยากเห็นหน้าพี่สุดหล่อของเธอเธอก็เลยต้องถ่ายรูปของพระเอกไปให้นั่นแหละคือเหตุผลแล้วจากวันนั้นมานายเอกก็ได้เจอกับพระเอกอย่างที่ฝันถึงบางวันเขาจะดูเหนื่อยจนต้องขอนอนพักแต่มันก็ทำให้เธอมีความสุขที่ได้นั่งมองหน้าเขาอยู่ข้างๆที่พระเอกคงไม่รู้ว่าเขาคือสิ่งที่เธอสนใจมากที่สุดไม่ใช่ฟิสิกส์ที่สอนยังไงนายเอกก็ไม่เข้าใจอยู่ดีเพราะแบบนั้นพระเอกถึงได้หาวิธีที่จะทำให้นายเอกสนใจวิทยาศาสตร์มากขึ้นด้วยการพาเธอไปพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์เล่นและเรียนให้รู้ว่าสิ่งรอบตัวในชีวิตประจำวันของมนุษย์มันเกี่ยวข้องกับหลักของฟิสิกส์ทั้งนั้นความชอบส่วนตัวไม่ใช่เรื่องแปลกของวัยวาวุ่นแต่เพราะความฝันในวันข้างหน้าอาจจะต้องผ่านการเรียนถึงจะไปถึงพระเอกถึงไม่อยากให้นายเอกเดินผิดทางส่วนการที่เขาชอบเล่นเกมตอนที่เรียนอยู่ม.ปลายถึงจะแค่หนึ่งชั่วโมงแต่มันก็ทำให้เขามีความสุขลืมชีวิตที่โหดร้ายในโลกแห่งความจริงไปได้บ้างนี่คือที่มาของความฝันที่พระเอกอยากทำเกมเป็นของตัวเองเพื่อแบ่งปันความสุขให้กับคนอื่นในเมื่อต่างก็มีความฝันนายก็ถือโอกาสตอนที่นั่งพักขอให้พระเอกอย่าเพิ่งมีใครถึงปากจะบอกว่าไม่อยากให้ความรักมาทำให้เขาเสียเรื่องงานแต่ที่จริงก็เพราะไม่อยากให้พระเอกลืมเธอพระเอกที่ไม่รู้อะไรเลยก็ได้แต่สัญญาเขาจะหาแฟนที่ดีดีต่อนายเอกอีกคนแล้วถ้าหาได้เมื่อไหร่ก็จะพามาให้นายเอกดูก่อนใครนายเอกกลับมาบ้านกับพี่ได้ไม่นานก็ต้องตกใจที่นึกได้ว่าลืมสมุดวาดภาพไว้ที่พิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์แล้วก็ตกใจหนักเข้าไปอีกเมื่อรู้จากเจ้าหน้าที่ที่นั่นสมุดวาดภาพที่เก็บความลับของเธอถูกส่งต่อไปที่พระเอกที่ยังอยู่ที่นั่นหลังจากเธอกลับมาเช้านี้พอเนกได้สมุดวาดภาพคืนจากพี่ชายที่พระเอกฝากมาให้ความที่กลัวว่าพระเอกจะเห็นความลับที่เธอซ่อนไว้เธอก็เลยต้องสร้างเรื่องเล่นใหญ่ว่าคบกับคนในเน็ตจนถูกพ่อแม่ยึดโทรศัพท์พี่ชายก็ปวดตับจนต้องย้ายกลับมาอยู่หอพร้อมกับบอกพระเอกให้งดสอนรอเคลียร์ปัญหาแล้วค่อยว่ากันหลังจากงดเรียนไปหลายวันพอเนกรู้ว่าพี่ชายพาพระเอกมาเธอก็รีบเข้าโหมดซึมเศร้าไม่สนใจพี่เหลือแต่พระเอกที่เป็นตัวแทนเข้ามาเจรจาเนกถึงได้รู้ว่าพระเอกเชื่อว่าเธอคบกับคนที่ไม่มีอยู่จริงคนนั้นแต่พอเขารู้ว่าคนที่เนกชอบอายุมากกว่าแถมยังชวนเธอไปหาก็เริ่มของขึ้นต้องพยายามข่มความโกรธเกลี้ยกล่อมให้เนกเข้าใจความหวังดีของคนในครอบครัวรอจนเข้ามหาลัยแล้วค่อยมีแฟนก็ยังไม่สายแต่พอเจอบทสรุปของนางเอกว่าเพราะแรงดึงดูดของความรักไม่เคยเข้าใครออกใครเธอถึงได้ห้ามใจไม่ได้พระเอกก็ไปไม่เป็นเหมือนกันเจอกัน อี พี หน้าสวัสดีค่ะ